สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนู ทอดมันปลากระป๋องนะคะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยจ้า อย่างแรกก็จะเป็นปลากระป๋องนะคะ พยายามเอาแต่เนื้อนะคะเพื่อนๆเราจะไม่เอาซอสมะเขือเทศนะคะ ถั่วฝักยาว เจนนี่ทำการหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งทอดกรอบ พริกแกงแดง ใบมะกรูดซอย น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ไข่ไก่ น้ำปลา แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับทอดนะจ๊ะ มาจ้า มาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราทำการยีเนื้อปลากระป๋องนะคะเพื่อนๆ ให้เขาแยกตัวออกจากกันนะคะ เราจะทำให้เขาเป็นชิ้นใครชิ้นมันแยกตัวออกจากกันเลยนะคะเพื่อนๆพอเราทำการยีเนื้อกับปลากระป๋องให้เขาแยกตัวออกจากกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะทำการปรุงนะคะ ทีนี้ใส่ไข่ไก่ลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ไข่ไก่ แล้วก็พริกแกงจ้า ใช้มือนะคะเพื่อนๆในการคลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ไข่กับพริกแกงกับปลากระป๋องนะคะ คลุกให้เข้ากันเลยจ้าพอเราคลุกส่วนผสมเข้ากันเราก็ใส่แป้งจ้ะ ใส่แป้ง แล้วก็ใส่น้ำตาลกับรสดีค่ะ หรือผงปรุงรสนะคะ เราก็จะผสมให้เข้ากันดีๆเลยค่ะ ใช้มือนวดช่วยก็ได้นะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมจะได้เข้ากันดี แล้วก็น้ำปลาลงไปด้วยค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบ พอส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเบาๆให้เข้ากันค่ะ พอคลุกเข้ากันเสร็จเราก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปเลย แล้วก็ทำการคลุกเบาๆค่ะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีๆเลยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเราทำการทอดกันเลยจ้า เราก็ทำการตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเยอะพอประมาณนะคะ ในการทอดเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้กระทะร้อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทอดกันจ้า พอกระทะร้อนแล้วก็ตัก ทอดมันเราลงไปทอดนะคะเพื่อนๆ เจนนี่จะตักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อครั้งนะคะ ตักลงไปทอดให้เต็มกระทะเลยนะคะ เราจะทอดในไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ทำการทอดไปเรื่อยเลยค่ะ แต่ต้องคอยๆเช็คด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้เอาได้นะคะเพื่อนๆ เขาจะใช้เวลาทอดไม่นานเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ต้องคอยเช็คตลอดเลยนะคะ ทีนี้ก็จะกลับด้านแล้วค่ะ สีเหลืองสวยแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราค่อยๆพลิกนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆกลับด้านเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแยกออกจากกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวใช้สองตะหลิวช่วยกันค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะรอให้ด้านล่างเขาสุกเหมือนกันนะคะ เอาสีเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆ สีสวยๆเหมือนกันเลยนะคะ ข้อสำคัญคือเราต้องคอยเช็คตลอดนะคะ กลัวเขาไหม้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปลากระป๋องเขาจะสุกเร็วมาก แล้วก็ค่อยๆเช็ค เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแยกออกจากกันด้วยค่ะ พอทั้งสองด้านสีสวยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เจนนี่ก็จะตักขึ้นไปพักไว้บนตะแกรงนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นได้ว่าสองด้านสีสวยเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเจนนี่ขอทำในชามกระมังให้หมดก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะมาดูกันตอนที่เจนนี่ทำเสร็จนะคะ นี่ก็จะเป็นทอดมันปลากระป๋องของเรานะคะ เจนนี่เพิ่งทอดเสร็จร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปจัดจานเสิร์ฟกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนที่เจนนี่ตักเสิร์ฟเลยนะคะ หลังจากที่เจนนี่พักให้เขาสะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ดูหน้าตาชัดๆกันเลยนะคะ นี่คือทอดมันปลากระป๋องเรานะคะเพื่อนๆ เจนนี่ก็จะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มไก่แบบนี้เลยนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากที่จะลองทำเดี๋ยวเจนนี่จะทิ้งสูตรไว้ใต้คำอธิบายเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เจนนี่ฝากกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้เจนนี่ด้วยนะคะ เจนนี่ขอขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเจนนี่นะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเจนนี่ได้นะ เจนนี่ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย